สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินแล้วก็ลูกบ้าน เอ บี นะครับมาอัปเดตบอสบอยซอแอนแต่คลิปนี้ขออัปเดตบอสบอยก่อนแล้วกัน วันนี้บอสบอยกับซอแอนมาที่จังหวัดมหาสารคาม บอกเลยว่าได้งานทั้งสองคนอย่างแน่นอนซอแอนเหรอทำอะไรซอแอนก็วันนี้เป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับแม่นำเสื้อผ้า ของซอแอนเนี่ยที่ยังไม่ได้ใส่มั่งใส่แค่ครั้งเดียวหรือว่าสองครั้งมา ไลฟ์นะครับให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้ เอฟ กันแบบสุดๆไปเลยส่วนบอสบอยวันนี้ก็ ภารกิจเดิมนั่นก็คือเข้ามาดูโรงแรมแล้วบอสบอยก็เลยพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับศิลปินที่จะมาออดิชั่นต่างๆ นะครับบอสบอยก็เลยพูดถึงแนวทางศิลปินที่อยากได้แบบนั้นแบบนี้หลายคนบอสบอยก็บอกว่าเสนอมาไม่อยากเต้นนะครับไม่อยากเป็นแดนซ์อยากจะไป ร้องอยากจะลำเลยบอสบอยก็ให้ข้อคิดนะครับที่ดีบางคนก็มันยังไม่ได้ถึงจุดที่ มาเป็นศิลปินเลยเพราะว่าทั้งหน้าตาทั้งเสียงอะไรต่างๆมันมันแบบ ออยู่ใน ระดับที่ต้องไต่เต้านะครับระดับที่ต้อง หาประสบการณ์ก่อนดังนั้นบอสบอยก็เลยฝากถึงประเด็นนี้หลายๆคนลองมาฟังจากบอสบอยนะครับกับประเด็นเรื่องนี้
วันที่หนึ่งสิงหาคมพบกันนะครับ ทั้งแดนเซอร์หมอลองหมอลำนักร้องนักแสดง ทั้งสิมาสมัครจริงๆแล้วเขาต้องลงทุนเนาะเขาต้องลงทุนเดินทางมาเจอกันเด้ คันเขาอยากมีความอยากเขาอยากเป็นอยากร้องอยากล่ำหรือมีความตั้งใจที่อยากมาอยู่น้ำหมอลำใจเกินร้อยหรือคณะใดก็แล้วแต่เขาต้องมี ต้องกล้าที่จะลงทุนเสียสละเวลาเดินทางมาเจอกันมาเห็นกันเพราะบางสิ่งบางอย่างมันต้องมองหน้ากันแล้วต้องคุยกัน นะครับ จังผมเนี่ยได้ไปอยู่หมอลำคณะต่างๆเนี่ยโอ้ยตะกี้แม่ พายาง ยางหาสมัครอยู่น้ำหมอลำตั้งแต่ตั้งแต่ เป็นเด็กหน่อยตั้งแต่แบบ อายุสิบสาม สิบสี่ปีอะครับ ตะกี้มันสิมีสำนักงานสยามธุรกิจบันเทิงสำนักงานหนิงธุรกิจบันเทิงสำนักงาน พอเสียงคำพางสิแม่พายางไป ขี่โดยสารไปแล้วก็ไปฝากโตกับเพิ่น สมัยนี้มันแมนอยู่ว่ามีเฟซมีไลน์แต่บางอย่างอ่ะเฮาเสียวแต่เสียงมาโชว์เอาแต่รูปร่างหน้าตามาโชว์บ่ได้เฮาต้องได้มาคุยกันอย่างน้อยมันก็พอสิเดาเรื่องทัศนคติโดยเฉพาะใน สมัยนี้ มีแต่คนอยากได้อยากได้เงินอยากดังแต่ว่าบางคน เราก็อย่างน้อยเราก็ต้องได้รู้ทัศนคติหรือความรู้สึกนึกคิดเขาในเป็นพื้นฐานของเขานำว่าเขามาอยู่น้ำเฮาแล้วเขาจะเกิดความพอใจกับเราไหม แม่นบ่ครับเขาสิเกิดความพอใจกับวงกับองค์กรบ่เขาสิ ต่างฝ่ายต่างจะพอใจกันไหมจะอยู่ด้วยกันได้ไหม การสิอยู่นำกันได้มันก็ต้องเกิดจากความพอใจ มันก็ต้องบางอย่างมันก็ต้องคุยกันหลายเติบ ผมก็บ่อยากโทรศัพท์แหมกันได้เห็นหน้ากันได้เว้ากันจังซี่มันก็สิคักแม่นบ่ล่ะ นะครับก็ฝากไว้ฮอดน้องๆที่หลายคนอาจสิเบิ่งไลฟ์สดของผมอยู่นะครับ ผู้ใดอยากมาเป็นพระเอกนางเอกอยากเป็น หมอลองหมอลำนะวันที่หนึ่งพี่อยู่ที่นี่ทั้งวัน พี่จะทำบุญเลี้ยงพระบริษัทแล้วก็ สิ ปฐมนิเทศแดนเซอร์แล้วบางคนเนี่ย ยังไม่ได้เป็นอะไรเลยพอดี มาขอออดิชั่นทั้งทั้งเฟซบุ๊กทั้งทั้งทั้งเฟซบุ๊กทั้งไลน์ แต่พอเฮาถามแล้วคือประสบการณ์ยังไม่มี ร้องเพลงเคยร้องเพลงบ่เคยครับ ร้องคาราโอเกะแต่ก็คิดว่าเจ้าของสามารถที่สิมาได้ และอยากมาเป็นหมอลำบัดที่นี่ผมสิรับมาแล้วมันก็อาจสิบ่ได้ลำเลยหรืออาจสิบ่ได้ร้องเลยเด้คันบ่คนบ่มีประสบการณ์อีหลีเนี่ย แม่นบ่ครับเฮาก็ยังปล่อยบ่ทันได้ก็จะถามกันต่อไปว่าเต้นนำได้บ่ถ้าสิมาร้องมาเป็นโตประกอบซื่อๆเนี่ยมันได้ค่าโตหน่อยเอ้าสมมติว่ามามาร้องเพลงแต่ก็ยังไม่ได้ชัวร์ว่า จะ พร้อมที่จะร้องได้หรือเปล่าคุณภาพมีซ้ำใด เฮาก็เลยบ่รู้ว่าสิ ถ้ามาแล้วถ้าจะมาถ้าถ้าจะไม่มาเต้นเนี่ย ถ้าสิบ่มาเต้นเนี่ยสิมาถ่าร้องเพลง ร้องเพลงก็ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ร้องหรือเปล่า บัดนี้ ผมสิให้ค่าโตจังใดสั่น ผมก็คิดไม่ออกว่าผมจะให้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ถูกไหมครับ อ่ะถ้าบางคนแบบเออร้องมันยังบ่ทันได้ผ่านเด้อลูก หนูก็ต้องเป็นแดนเซอร์แล้วก็คอย ฝึกฝนตัวเองคันมือใดคิดว่าเจ้าของร้องได้มาลองให้หัวหน้าฟังหัวหน้าก็สิให้โอกาสให้ได้ร้องได้ลำได้เล่นตามลำดับขั้นตอนแต่คนที่มาออดิชั่นสมัยนี้อยากมาเป็นพระเอกนางเอก คือ อยากมาเป็นพระเอกนางเอกเลย ไม่ไม่พิสูจน์ตัวเองเลยไม่บ่อยากมาเต้นน่ะ การมาเป็นหางเครื่องมันบ่ได้น้อยหน้าตำตาเลยเด้มันเป็นการหาประสบการณ์มันเป็นการฝึกความอดทนฝึกความรับผิดชอบและมันเป็นการสร้างโอกาสให้กับตัวเองด้วยซ้ำจริงๆคือหลายคนเนี่ยก็จะไปโอ้ยถ้ามาแล้วได้เต้นน้ำมึงเสียบ่อยากเต้นเอาถ้าไม่เริ่มจากการเป็นแดนเซอร์ทุกคนพระเอกนางเอกในวงนี่นางเอกใหญ่มาแล้ว บ่ไปขายของนำเขา
ว้า
ป้าดเป็นใส่บ่ว่างเลยพี่น้องได้ใส่ ไผซื้อมาฝากเนี่ย
นายบอยตัวซื้อมาฝาก
แอนซื้อมาฝากญาเฒ่า แล้วที่นี่ เอ่อ ถ้าสมมุติว่ามามาแล้วสามารถคือเสียงดีจริง มีความรับผิดชอบจริงหน้าตาดีจริงโอเคผมเปิดโตให้อลังการเลย อ่า เปิดโตให้ยังอลังการเลยถ้าอยู่อ่าถ้า อยู่ในถึงอ่าอยู่ถึงจุดนั้นแล้วนะครับไม่ต้องห่วงว่าสิบ่ได้รับโอกาสแต่ถ้าใครยังพอกระเทินอยู่เฮาก็ต้องมาเต้นน้ำเพื่อเฮาสิได้เงินเติม นะครับคันเฮาสิมาถ่าร้องแล้วเฮาก็บ่รู้ว่าเฮาสิได้ร้องหรือบ่ได้ร้อง เฮาก็ก็บ่รู้ว่าสิจ่ายค่าโตกันเท่าไหร่เนาะนะครับก็มาก่อนมาคุยกันก่อน มาคุยกันก่อนนะครับ ซอไลฟ์เพจไหนซอเริ่มเริ่มอาจจะเริ่มไลฟ์แล้วเนาะเดี๋ยวให้ทุกคนไปไปจอบซอเด้อครับเพิ่นเพิ่นสิเริ่มไล่ขายของแล้วเดี๋ยวผมย่างไปจอบเบิ่งก่อน
บอสบอยนะครับก็พูดชัดเจนแล้ววันที่หนึ่งใครที่อยากจะสมัครหรือว่าอยากจะมาออดิชั่นจริงๆแล้วอยากจะให้มาวันที่หนึ่งเพราะว่าจะได้เห็นค่าหน้าตากันจริงๆนะครับได้พูดคุยถึงทัศนคติเหมือนกับบอสบอยพูดถูกนะครับบางครั้งก็เหมือนกับเราไปสมัครงานทุกที่แหละก็ต้องไปสอบสัมภาษณ์การสัมภาษณ์นั่นก็คือดูทัศนคติ ดูความคิดว่าไปกันได้ไหมมีความคิดต่อองค์กรแบบไหนสามารถที่จะอยู่กับองค์กรได้หรือเปล่ามีแนวคิดความคิดแบบไหนดังนั้นมันก็ต้องได้พูดคุยกันบางครั้งเห็นแค่หน้าตาเห็นแค่เสียงเห็นอะไรต่างๆบางครั้งไม่เห็น ไม่ได้ฟังทัศนคติในประเด็นต่างๆมันก็
เป็นไงบ้างเริ่มหรือยัง
ตัดสินใจลำบากดังนั้นก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่อยากจะเป็นศิลปินนะครับในสังกัดหมอลำใจเกิน
มันอยู่ในนี่
ร้อยบอยศิริชัยก็วันที่หนึ่ง
บ่ได้ให้ฟรีเด้อขายเด้อ
นะครับสิงหาก็เดินทางมาออดิชั่นแล้วก็มาร่วมปฐมนิเทศกับ แดนใหม่แล้วก็ศิลปินทุกคนในวงด้วยวันนั้นก็ถือว่าจะเป็นพิธี
มันอยู่ในนี่เมิด
เกี่ยวกับการพูดคุยกันเป็นการประชุมใหญ่ของหมอลำใจเกินร้อยก่อนที่จะซ้อมก่อนที่จะเปิดฤดูกาลและนี่คือประเด็นนะครับที่บอสบอยฝากถึงแฟนคลับแล้วก็ใครที่อยากจะมาเป็นศิลปินหมอลำใจเกินร้อยในฤดูกาลที่แปดนะครับ
แม่ได้จะ